เมนูนี้ครับ ทอดไข่ใส่แหนม ลูกชิ้นทอด น้ำพริก แมงดาป่น มะม่วงสับน้ำปลาพริกป่นครับ รับประกันความอร่อย อร่อยแน่นอน กับข้าวบ้านๆครับ แต่กินในเมืองนะ ฝากติดตามช่อง YouTube XTS Sound นะครับ ขอบคุณครับ